ติงเสี่ยวมาแวววัวกับอนิเมะเรื่องลิขิตสวรรค์ตอนที่ 2 ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ตอนนี้ติงเสี่ยวกลับมาถึงสำนักปราบวิญญาณแล้ว มาถึงก็โดนรวบเข้าห้องขังเพราะตอนนี้เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยคดีสังหาร เจ้าหน้าที่หน่วยคืนวิญญาณก็พ่อหนุ่มสองคนที่โดนปีศาจแมงมุมสีตาแรกไปนั่นแหละ หลิงเจียงหัวหน้าหน่วยคืนวิญญาณเข้ามาคุยกับติงเสี่ยว เขาสอบถามติงเสี่ยวว่ารอดชีวิตมาได้ยังไงติงเสี่ยว อธิบายว่าตนได้รับความช่วยเหลือจากผู้ฝึกตนวิญญาณที่ผ่านมาเลยรอดชีวิตแต่ถึงกระนั้นเขาถูกตั้งข้อหาว่าละเลยหน้าที่และถูกลงโทษ ให้ถูกคุมขังเป็นเวลา1 เดือนติงเสี่ยวรับทราบและน้อมรับการลงโทษ จากนั้นติงเสี่ยวเอายันที่ได้มาจากตอนที่สู้กับปีศาจแมงมุมให้กับหลิงเจียงดูทันทีที่เขาเห็นเขาก็รู้ว่ายันนี้เป็นยันของฝ่ายปีศาจชั่วร้ายแต่เขาบอกติงเสี่ยวว่านี่เป็นแค่ยันธรรมดาธรรมดาพูดจบก็เผายันทิ้งไป สรุปมีพิรุธแล้วหนึ่ง หลังจากหลิงเจียงออกไปก็มีเจ้าลิงน้อยเพื่อนรุ่นน้องของติงเสี่ยวให้โหนโจรทะยานอยู่ด้านนอกกำแพงริมหน้าผาพร้อมนำขวดยามาส่งให้ติงเสี่ยว พร้อมบอกว่าติงเอ๋อน้องสาวพระเอกให้ตนนำมาให้ ติงเสี่ยวกำชับให้เจ้าลิงน้อยห้ามบอกเรื่องที่ตนถูกขังกับติงเอ๋อจากนั้นบอกใบ้เป็นในๆให้เจ้าลิงน้อยว่าอีก3 วันจัดการให้ตนออกจากห้องขังนี้ตนจะออกไปร่วมการสอบเลื่อนขั้นของนักปราบวิญญาณที่ทางสำนักจัดขึ้น เจ้าลิงน้อยตัวแสบบอกได้เลยลูกพี่ จากนั้นเพื่อเตรียมเข้าสอบเลื่อนขั้นเป็นนักปราบวิญญาณระดับ 9 ในอีก3 วันข้างหน้าติงเสี่ยว จึงเริ่มทำการฝึกฝน โดยทำความเข้าใจกับลูกบอลปริศนาที่อยู่ในทะเลจิตสำนึกของเขา ลูกบอลน้อย ที่ช่วยเขาไว้ที่วิหารที่พังทลาย และตระหนักว่าเขาจะต้องถึงระดับ 3 ภายใน 3 วันเพื่อผ่านการทดสอบเขาปลดล็อกเส้นลมปราณได้สำเร็จ จากนั้นก็เริ่มฝึกเคล็ดวิชา การย้อนกลับหยินและหยาง ในที่สุดเขาก็สามารถก้าวไปถึงระดับวิญญาณที่ 3 3 วันผ่านไปไวแต่ไม่ได้โกหก ตามนัดหมายเจ้าลิงน้อยแอบย่องมาด้านหน้ากล้องขังจากนั้นเสกกระดาษ เป็นหนูส่งไปหายามเฝ้าหน้าประตูทำให้ยามหลับทั้งยืนหลับในอ้อมแขนของติงเสี่ยวจากนั้นก็หยิบกุญแจชิวๆเปิดห้องขังเดินไปแบบหล่อๆ ตัดภาพมาที่ลานประลองของสำนักปราบวิญญาณสถานที่ใช้สำหรับการทดสอบเลื่อนขั้นของคนในสำนัก ในสำนักปราบวิญญาณแบ่งออกเป็น 8 หน่วยหน่วยที่พระเอกสังกัดอยู่คือหน่วยคืนวิญญาณ ซึ่งหน่วยนี้ไม่ถูกกับหน่วยปราบวิญญาณ แต่ในการประลองเพื่อสอบเลื่อนขั้นครั้งนี้ดันให้หัวหน้าหน่วยปราบวิญญาณชื่อว่าจางเทียน ชิงมา เป็นผู้ควบคุมการสอบ และให้เสี่ยวหรานคนของหน่วยปราบวิญญาณมาเป็นผู้ทำการทดสอบ แน่นอนว่าสร้างความไม่พอใจให้กับคนของหน่วยคืนวิญญาณ เพราะกลัวว่าจะโดนกลั่นแกล้ง เกณฑ์พื้นฐานสำหรับผู้ที่จะเข้ารับการทดสอบครั้งนี้คือต้องผ่านเกณฑ์ด้านพลังวิญญาณ ถึงจะมีสิทธิ์เข้ารับการทดสอบ คนแรกก็มาเลยจ้า จากนั้นตัวโกงอย่างเสี่ยวหรานขึ้นเวทีได้ ก็เริ่มถมถุยสารพัดพร้อมบูลลี่ว่าหน่วยคืนวิญญาณมีแต่พวกขี้แพ้ และเป็นต้นเหตุที่โลกถูกสาปโดยวิญญาณชั่วร้าย ตนจึงอาสารับหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบในรอบนี้และท้าทายให้ใครก็ตามที่เอาชนะเขาได้จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งทันที คนแรกที่กระโดดขึ้นเวทีคือเติ้งเซียงหน่วยแบกโลงศพหลังทดสอบพลังวิญญาณปรากฏว่ามีพลังวิญญาณระดับ2ไม่ผ่านเกณฑ์จบ รายที่2คือชุนซูซูจากหน่วยแบกโลงศพ เซียวร้านบอกจะจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดภายใน7นาทีเวลา7นาที ทั้งคู่มีพลังลักคล้ายกันฝีมือถือว่าสูสีกันต้องวัดกันที่เคล็ดวิขาและพลังของสัตว์วิญญาณซึ่งในช่วงแรกขิงการต่อสู้ซุนซูชูเรียกว่าสูสีแต่สักพักก็สู้ไม่ได้เขาจึงเรียกพลังลักเพื่อผนึกเป็นสัตว์วิญญาณนั่นคือตัวแบทเจยักษ์สัตว์วิญญาณระดับ2แน่นอนว่าเสี่ยวหลานก็เรียกพลังลักออกมาเช่นการผนึกเป็นกระทิงหุ้มเกราะสัตว์วิญญาณระดับ3สุดท้ายทั้งซุนซูชูและแบทเจยักษ์แพ้ระเนระนาด ในจังหวะนั้นเองปรากฏว่าเสี่ยวหล่นกอพลังจะปิดจ็อบด้วยลูกถีบมหาประลัย ทันใดนั้นก่อนที่บาทาของเสี่ยวหลานจะถึงใบหน้าของซุนซูชูปรากฏมียันป้องกันเอาไว้ ทำเอาเสี่ยวหลานถึงกับตวาดออกมาเสียงดังว่าฝีมือใคร จะฝีมือใครก็ต้องติงเสี่ยวสิติงเสี่ยวแหกคุกออกมาแวว ติงเสี่ยวประกาศตนว่าเป็นผู้แบกโลงจากหน่วยแบกโลงศพ และขออนุญาตหัวหน้าหลิงเพื่อเข้าร่วมการทดสอบ แน่นอนเสี่ยวหลานก็บูลลี่แถมเย้ยหยันติงเสี่ยวทั้งเรื่องน้องสาวที่ป่วยและกล่าวหาว่าส่งหน่วยแบกโลงศพส่งแต่คนขี้แพ้มาท้าทายเขา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรู้กันเยาะเย้ยไปก่อนเถอะเมือง จากนั้นติงเสี่ยวก็ทำการทดสอบพลังวิญญาณปรากฏผลออกมาคือระดับ3สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน จากนั้นติงเสี่ยวเริ่มต่อสู้กับเสี่ยวหรานโดยที่เสี่ยวหรานตั้งใจจะเอาชนะเขาโดยไม่ต้องเรียกสัตว์วิญญาณออกมาคือคิดว่าแน่ว่างั้น หลังเริ่มเปิดฉากสักพักติงเสี่ยวใช้เคล็ดวิชาการย้อนกลับหยินและหยางพับสนามบุกจี้จุดตั้งแต่หัวยันขามีจุดตรงไหนให้สกัดติงเสี่ยวสกัดทุกจุด เสี่ยวหลานสู้ไม่ได้ก็ใช้อาวุธหยิบดาบขึ้นมาพร้อมโจมตีไปที่ติงเสี่ยว ติงเสี่ยวหลบเป็นนีโอเมตริกเลยจากนั้นใช้เทคนิคการควบคุมยันเขาสามารถใช้ยันดาบบินและยันโล่วิญญาณ3แบบพร้อมกันเพื่อป้องกันและโจมตีท้ายที่สุด จัดการโจมตีไปที่เสี่ยวหลานตอนนี้เสี่ยวหลานกลายเป็นเสี่ยวเละ สุดท้ายติงเสี่ยวใช้เพลิงเผาผลาญวิญญาณเป็นอันปิดจ็อบ สามารถเลื่อนขั้นเป็นผู้แบกโลงศพขั้น9ได้กลายเป็นขวัญใจคนของหน่วยแบกโลงศพทันทีเพราะสามารถกู้หน้าให้หน่วยได้ อ้อลืมบอกไปว่างานนี้ไปซีนางเอกของเรื่องมาดูการทดสอบด้วยนะจากนั้นนางตัดสินใจที่จะเข้ามารับผิดชอบดูแลร่วมงานกับหน่วยแบกโลงศพก่อนหน้านรอยังไงก็ไม่ยอมไม่ตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมกับหน่วยไหนแม่รู้นะคิดไกลอยู่เบาๆนะเราไปสิ